สวัสดีครับพบกับเอ็มสายบุญนะครับวันนี้นะครับมาแนะนำวัตถุมงคลนะครับ กับท้าวกุเวรแดนใต้ครับ วัตถุมงคล รุ่นเทวาประทานทรัพย์นะครับหลวงพ่อเกษมนะครับวัดมะม่วงตลอดนะ จังหวัดนครศรีธรรมราชกับรายการจองครับ รายการจองที่เท่าไหร่ดีครับที่หนึ่งนะรายการจองที่หนึ่งนะครับนี่รายการจองที่หนึ่งเดี๋ยวมาดูใบรายการก่อนเนื้ออะไรเอ่ยรายการจองที่หนึ่งเนี่ย นี่ครับ รายการจองที่หนึ่งนะครับเป็นองค์ไทเทเนียม เครื่องทรงชุบทองคำแท้ โอ้โห จัดสร้างกี่องค์ครับห้าสิบเก้าองค์นะครับราคาจองเท่าไหร่ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเอาเรื่องแล้วทีนี้ เมื่อคืนแบ่งไปองค์ละสามร้อยเอาแล้วไง โอ้โห เอาไงดีทีนี้ราคาจอง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทผมแกะตัวอย่างไปหนึ่งองค์สร้างแค่กี่องค์ครับเมื่อกี้จำได้ไหมห้าสิบเก้าองค์หรือเปล่านะครับนี่นะ เป็นอะไรครับชุบทองคำแท้เนาะโอ้โหนี่ครับองค์นี้หมายเลขสองห้า โอ้โหขอแกะอีกสักองค์เพื่อจะได้เลขสวยนะโอ้โหรายการจองที่หนึ่งนะเอาเรื่องกระเบื้องร้าวแกะกันสดๆหน้าไลฟ์ขอให้ได้เลขตัวเดียวเลขตัวเดียวมาที่จะได้เฮงๆรวยๆสร้างแค่กี่องค์เองใช่ไหมครับมามาเลขตัวเดียวต้องมาแล้วแหละ <laughs> โอ้โหเอาเรื่องกระเบื้องร้าวเลยรายการนี้แกะกลางไลฟ์ขอให้ได้เลขสวยครับขอให้ได้เลขสวยเนาะ โอ้โหเลขอะไรครับ เลขห้า ห้าห้าครับโอ้โหสร้างห้าสิบเก้าได้เลขห้าห้าใครสนใจรีบเลยนะมีจำนวนจำกัดนะครับกับท้าวกุเวรน้อยเดี๋ยวขออนุญาตอ่ะ มีจำนวนจำกัดนะครับกับท้าวกุเวรน้อยแดนใต้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ